การมาฉีดวันนี้นะคะก็มีความประทับใจค่ะ มีการจัดสรรเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ไม่แออัดค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาฉีดวัคซีนนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยนอกจากจะเป็นการลดการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น ก็ยังช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยถ้าสมมติรับเชื้อเข้าไปก็จะมีอาการที่ไม่รุนแรงค่ะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันนะคะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศให้มาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทุกๆคนครับ
รู้สึกประทับใจอะค่ะ ตั้งแต่ลงจากรถเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำตลอดทางที่เราเดินเข้ามาว่าไปไหนยังไง แล้วก็จัดระยะห่างได้ดีค่ะ ตอนแรกก็กลัวนะคะ ไม่กล้าเข้ามาฉีดเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ฉีดเราก็ไม่มีภูมิ ก็อยากให้คนไทยทุกคนฉีดวัคซีนค่ะ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเอง เราจะได้ไปไหนมาไหนอย่างสบายใจอะค่ะ
รู้สึกว่ามีความสุขที่ว่าช่วยเหลือประชาชน ก็คืออยากให้ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีนให้ครบ ฉีดวัคซีนไม่น่ากลัวเลย ทุกคนมาอาจจะบอกว่าถามว่าเจ็บไหม นิดหน่อยเจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัดเล็กๆนิดนึง แต่ว่าประโยชน์ของมันได้ค่อนข้างเยอะมาก คือถ้าเราได้รับเชื้อมาอาการเราจะไม่รุนแรงค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการป้องกัน แต่หลักสำคัญก็คือเราฉีดวัคซีนแล้ว ไม่ใช่ว่าเราอาจจะไม่ได้ติดเลย ถ้าติดแล้วก็คืออาการจะไม่รุนแรง แต่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีกำลังใจนะคะ ต่อสู้กับโรคโควิดจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนบางส่วน ท่ามกลางสถานการณ์โควิด ที่ทวีความรุนแรงอยู่ในขณะนี้ นอกจากการ์ดอย่าตก ทั้งการเว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายโรคแล้ว การร่วมมือ รวมพลังฉีดวัคซีน จะทำให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ การฉีดวัคซีนถือเป็นวาระแห่งชาติ กระทรวงแรงงานต้องการให้ผู้ประกันตนได้รับวัคซีนป้องกันโควิดอย่างทั่วถึงโดยเร็ว ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ผู้ประกันตนมีความปลอดภัยแล้ว ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทย จึงจัดศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รวม สี่สิบห้า จุดทั่วกรุงเทพ และสำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่ เพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้า ส่งต่อความห่วงใย และแทนคำขอบคุณนักรบชุดขาว ด่านหน้าที่ต้องทำงานอย่างหนัก CPF จึงนำความเชี่ยวชาญด้านอาหาร สนับสนุนภารกิจดังกล่าว ในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยมอบอาหารพร้อมทานหลากหลายเมนู มูลค่า หก ล้านบาท ให้แก่ทุกท่าน ผ่านกระทรวงแรงงาน โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า นับจากวันแรกถึงวันนี้ CPF มอบอาหารพร้อมทานเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ค รวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารแก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ศูนย์ฉีดวัคซีน จุดตรวจโควิด และหน่วยงานต่างๆ มากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ และเรายังคงเคียงข้างคนไทย มุ่งมั่นช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชน เป็นทีมประเทศไทย ก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน